ไปบังกันอาจจะสงสัยทำอย่างนี้นี่เองครับนี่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 เนี่ยเนี่ยเเสียบเข้าตรงนี้เลยครับท่านผู้ชมนี่เนี่ยนะฮะเนี่ยฝั่งล่างก่็เสียบแต่ผมยังไม่ได้เสียบตอนนี้นะครับมันต้องบีบลงก่อนครับเดี๋ยวมันออกยากอีกนะ เขาเสียบแล้วผมก็จะไม่ต้องแก้บ่อยนะตอนนี้มันไอรุ่นนี้มันผมมันมันล็อกแน,น่นครับผมนะฮะตันนี้ผุ่งม,มันลูบปักเลยเลยเครืละดิงไลค์กดนะแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสายทาน channel าสา h ชาแนลครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมคลิปนี้นะ ผมว่าจะต่อโมด,ดูลแล้วนะท่านผู้ชมครับผมแต่ฝนกำลังจะตกครับผม<อ>ก็เอามาชมให้ท่านผู้ชมสักนิดหนึ่งครับผมมาดูเกี่ยวกับการต่อสายไฟนะครับท่านผู้ชมครับผมาจากสวิคนะน้าแท่นนะครับผมก็โยงมานะท่านผู้ชม จากสวิทช์หน้าแท่นนะฮะจากหลังแท่นก่อนนะฮะเริ่มต้นจากหลังแท่นเรานะฮะเข้ามา1เส้นเข้าแท็บฟิวออกจากแท็บฟิวเข้าไปสวิทช์หน้าแท่นนะฮะเต็มบนด้านล่างก็ได้นะฮะเราจะอสวิทช์หน้าแท่นนะฮะผมก็เอาลอดมานี้นะครับผมลอดได้หมอแปลงมานี้นะครับผม มาเสียบตัวนี้อินไปจีเขียนคำว่าอินพุตนะฮะของซอฟต์สตาร์ในจอสตาร์ตเนะี่ยแทนแทนนะไม่ใช่ป้องกันลำพงที่เขาพูดเนี่ยฮม,ม,นะมันจะเขียนว่าอินนะครับผมท่านผู้ชมนะคนที่มาเรียนกับผมก็เรียนประกอบผมก็สงสัยไหมครับนั่นอะไรอนะินเนี่ยแล้วก็เอาพุทอะไรก็กต่อมัวกลยโอ้โหจากสวิคนะ มาเข้าตรงนี้เข้าตรงอินนะฮะของซอบสแตนนะฮะจากซอบสแตนเขียนคำว่าออนะเอาพุทคือออกนะฮะเอาพุทก็เข้ามอแปลงเลยครับผมมอแปลงก็จะมี2เส้นนะอินสีดำดำนะฮะสองสองเส้น,นเหมอนกันก็นะจากมอแปลงเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะออกมานะฮะนะของกลาวก็จะมี2ขดนะะผมเพื่อความสะดวกนะฮะ ผมก็บัดผันใส่กันแล้วก็บัดกรีออกมาเลยนะผมบัดก็มาก็เสียบเข้านะฮะตรงคำว่า gnd นะครับเข้าแล้วมันออกไม่ได้เลยผมอันนี้โอ้โหมันยิงเซ็งเลยนะมันเป็นไม่ค่อยไม่ได้ใช้นะฮะมันเป็นละอ,อย่างนที่ผมใช้ไป นะเข้าตรง GND ครับผมเสียบแล้วก็เข้าโจน GND นะฮะรตรง GND นะก็จะมี2ขดนะฮะขดหนึ่งเป็นขดไฟนะฮะสองขดเป็นขดไฟนะฮะสีแดงนะฮะก็จะเขียนไว้อะไรนะว่าอ่า A อนะ A อซีสองฟองฝังนะนะคล้องจักนี่นี่ตัวแบบนึงครับผมอ่ามันจะเขียนคันบ่อยเอนะแล้วก็ A อมันก็จะออกมาสองสองกดเหมือนกันนะ มัดก็ต้มนะมันก็จะเป็นมอแปลงมัดกวต้มนะผมเนี่นะสองเส้นเหมือนกันครับผมนี่นะแล้วก็เข้าเข้านะครับผม ac มันก็จะมี ac ฝั่งสามารถที่จะใช้ได้2ลูกนะฮะเนี่ยมันมี2 2สวิตช์สอที่เสียบ2 2ข้าง2ข้างนี้มีอยู่4นะฝั่งละ2นะฮะ ไม่ใช่เราเอาลงตรงนี้ฝั่งเดียวนะเราแยกคนเราฝั่งเลยนะท่านผู้ชมพอเรามีลูกเดียวนะฮะน่ะเรามีลูกเดียวเราก็เอาใส่เลยนะฝั่งในฝั่งหนึ่งนะครับผมเสียบลงนะอันหนึ่งครับผม กลัวไม่แน่นต้องบีบลงนะแต่อันนี้มันเข้าแล้วมันล็อกเลยนะมันมีที่ล็อกนะผมไม่รู้ว่าจะออกยังไงเหมือนกันครับผมเป็นแบบหนะฮะล็อกเลยนะแกร็งเลยนะต้องใช้พลังหน่อยหนึ่งครับผมนะฮะต้องบีบหน่อยหนึ่งครับผม มันเป็นกดระบบดิษัทนะที่ผมเคยใช้มันมันไม่ค่อยแน่นนะฮะเขาบอกน่าแต่กาวผมเนี่ยมันจะออกอยังไงผมยังสงใส่อยู่ฮะมันลุงแล้วมันโลกเลยนะท่านผู้ชมน่ามันต้องใช้พลังหน่อยนึงครับผมแต่มันมันมันไม่แน่นครับผมบีบลงนิดนึงครับผมกล่าวลงตรงกลางกับจีเอ็นดีครับผม นี่นะฮะท่านผู้ชมนี่ก็ AC เราต้องดูด้วยนะฮะบางบางบอร์ดมันไม่เหมือนกันนะครับผมเนี่ยมองดูมันไม่เหมือนกันครับผมตรงตัวนี้กาวตรงกลางตรงนี้นะฮะท่านนี้ก็เขมีกาวสองข้างสองสองอันนะ,ะตรงนี้กาวตรงกลางเหมือนกันครับผมแต่นี้มัน มันได้ลูกเดียวนะเนี่ยเขาขนานกันเหมือนกันนะฮะแมันได้อันเดียวลูกเดียวนะเนี่ยจีิีจก็ตรงกลางนะอันนี้เขาทําไว้เพื่อใส่หมอ้อแปลงสองลูกนะท่านผู้ชมนะฮะใส่หมอ้อแปลงสองลูกแล้วก็มีที่เสียบสองสองสองอันนะเนี่ยนะฮะ สองอันเราก็เนี่ลงหงล,งหงลงูกหน,ลหนึ่งก็ลงลงแจกหนึ่งลูกหนึ่งก็ลงแจกหนึ่งครับผมอาจจะไม่อาจจะไม่โอเคเท่าไหร่นะท่านผู้ชมนะเพราะมันติดตรงนี้อยงนงครับแต่น่าจะเข้าใจดูนะส่วนตรงป้อง,องกันลำโพงนะเนี่ยคัวลบผมโยงออกมาแล้วนะ จากแทบสีดำนะเนี่ยสีดำเงินนะฝั่งนี้ก็จากแทบสีดำสีดำเงินนะนะจากสีดำแถบสีดำสีดำเงินนะนี่ก็ก็ยงออกมาเพื่อจะเอาไปเข้าตรงตัวป้องกันลำพงนะฮะเนี่ยไม่ได้ลงลงกล่องนะฮะสำหรับตัวลงกล่องนี่ก็เป็นกาวตั้งหากนะนะ แล้วฝั่งนี้นะแล้วก็บอร์ดกีที่ผมทำคลิปลงไปแล้วทั้งสั้นนะน,าานะนนะี่ออกมาเสซตแท็บกัวไฟนะฮะนี่แท็บกัวไฟคือหางปลานะฮะโยงมานะฮะบวกลบบวกลบกาวเราเสียบบอร์ดเลยนะฮะกาวมาฝั่งนี้ก็บวกลบนะฮะอันหนึ่งสั้นอันหนึ่งยาวนะฮะยาวฝั่งนี้นะฮะ เดี๋ยวจะจำให้ชมนะมันเดี๋ยวคลิปหน้านะฮะก็จะจำแล้วก็จะได้เทสเสียงเลยนะท่านผู้ชมครับผมคลิปนี้มันผลก็จะตกแล้วฮะทดสอบน่าจะไม่ได้หรอกครับเกรงใจเขานะฮะพัดลมก็ตัวตรงนู้นนะตัวน,นี้นี่เกียบแล้วฮะคลิปหน้าวอนััน

ะไยมันยุ่งยืงกันไปหมดแลยนะน่ะ<า>เส้นี้เส้นกล้าวนะนอันนี้น้ำพูงบวกนะฮะฝังนี้น้ำพวงลบนะเราก็แยกของไว้ดีๆแต่ไม่ได้นะฮะนะ ลองวางดูนะท่านผู้ชมนี่ๆ,ๆนะฮะน่าเห็นไหมก็ประมาณนี้ท่านท่านผู้ชมนะ นี่ก็้วลำพงลบนะฮะสีน้ำเงินแล้วก็มาเข้าพวงกันลำพงนะฮะเนี่ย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 ชุดนี้นะฮะเป็นเป็นลบนะเลยฮะแต่ผมก็จะลอดริมด้านล่างไม่ใช่ฝั่งนี้ฝั่งล่างนะหล่อมาตรงนี้แล้วก็หมาด้านหน้าก็เข้าแถบลำพงพวงกันลำพงนะนี่ยชุดนี้นะเป็น เป็นลบนะฮะด้านหน้าเน,นี่ยแต่ตรงนี้เตะผ่นไว้ยังไงก็เป็นบวกนะฮะเขาเข้าตัวป้องกันลำโพงนะฮะไฟนี่ฮะนี่นี่ไฟไฟบางงินอาจจะสงสัยทำยังไงนี่ยังไงครับนี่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 ฮะนี่เนี่ยเสียบเข้าตรงนี้เลยครับท่านผู้ชมนี เนี่ยฝั่งล่างกา็เสียบแต่ผมยังไม่ได้เสียบตัวน,นี้นะครับมันต้องบีบลงก่อนครับเดี๋ยวมันออกยากอีกแล้วเอาเสียบแล้วผมก็จะไม่ต้องแกะบ่อยนะตอนนี้มันไอ้รุ่นนี้มันผมมันมันอกแน่นครับผมนะเนี่ยตัวน,นี้ปุ๊บลงบุ๊บหนึ่งปั๊บเลยนะะไอ้รุ่นนี้ ดึงออกอยากนะหน่อยนึงมันต้องทนหน่อยนะะึงครับเนี่ยประมาณนี้ครับผมสัญญาณตรงกลางเนี่ยกลางบอดเนี่ยนี่นี่สัญญาณแล้วสัญญาณแล้วก็มาลิงก์เข้าตรงอ่าตัวมรานี่พุตด้านหลังเนี่ยนี่เรายังไม่ใส่บาลานซ์นแล้ว,ก,วก,ก็คีบตรงนี้บวกกับคีบตรงนี้ลบกับคีบตรงนี้ แล้วก็เปิดจากโทรศัพท์มาก็ลองได้เหมือนกันครับผมน่ะจินี่มันผลมันจะตกแล้วฮะนี่สะดวกสบายไหมนี่นี่หางปลาเนี่ยผมอยากนำเสนอนี่ไหมเหมือนกับไข่ดังๆเขาก็ทำเสียบอย่างนี้เลยแต่ถ้าคนเขาทำขายเขาก็กบัดกีด้านล่างเดินให้สบายแต่อันนี้พบจะว่า ไอเราเ,เรามันเสียใช่ไหมฮะเราก็แค่ถอดตัวแค่บาลานอินพุตออกจากตัวบารลันอินพุตเนี่ยสัญญาณเสียงเนี่ยสองเส้นแล้วก็บัดกีออกอ่าบัดกีออกแล้วก็ตัวนี้เราเสียบได้ใช่ไหมฮะเนี่ยแล้วก็ดึงนี่ออกดึงด้านล่างออกดึงกาวออกดึงสัญญาณลบออกดึงสัญญาณบวกออกแล้วก็สามารถที่จะยก ชุดโมดูลนี่ครับเนี่ย,ยออกสะดวกสบายนี่เห็นไหมท่านผู้ชมครับผมเพื่อทำการเซอร์วิสทำการเซอร์วิสสะดวกสบายนะท่านผู้ชมครับผมคลิปหน้าก็จะต่อแล้วก็จะลั่นให้ชมนะครับคลิปนี้แค่บอกในการต่อ สายไฟระบบไฟผมก็ต่อเข้าแล้วฮะเนี่ยก็ทํานี้แหละครับผมพอเดี๋ยวขันน็อตนะฮะเนี่ยผมรอแหวนอยู่ครับแหวนรองด้านล่างครับผมฮะมันมันไม่ผมควรรูใหญ่นิดหนึ่งครับผมต้องรอแหวนครับผมท่านผู้ชมต้องยึดตัวนี้ก่อนฮะยึดแล้วผมก็จะทำการลั่นต่อ อุปก,กรณ์เรานในท่านผู้ชมเลยนะ,ะท่านผู้ชมครับผมคลิปนี้ก็เอามาอัปเดตนะฮะในการต่อไฟตัวนี้นะฮะบอกบางครั้งเราที่ยังไม่มีประสบอาการนะฮะก็มันท่านผู้ชมครับผมมันมืดแปดด้านนะครับางครั้งครับผมพอได้บิดเน้นกันนะฮะได้บิดเนี้ยไม่ได้ลงกล่องนะฮะนะฮะท่านผู้ชมนะ แถบกรโพงนี่ก็ที่ผมบอกนะเข้าดำนะนี่นะฮะเส้นนี้เส้นนี้เข่าดำนะแถบดำด้านซ้ายด้านขวา l อล์อนะเนี่ยจะอีกตัวสีแถบแดงแถบแดงนี่ก็ตั้งหานะฮะผมดผ่านฟิวนะฮะผ่านฟิวผ่านกระบอกฟิวแล้วก็เข้าตัวป้องกันกรโพงผมเสียบแล้วเนี่ยนี่นี เนเสียบอยู่ตรนี้ตรงนี้เนี่ยเนี่ยฮะนี่เสียบเพื่อในการเซอร์วิสมันดวกครับผมระบับกี้ก็ดีเหมืนกันแน่นครับแต่ถ้าเราจะต้องการเซอร์วิสหรือต้องการทำสิ่งหนึ่งจริงได้นะแก้ไขเพิ่มเติมหรืออะไรก็มันจะยากนิดหนึ่งครับผมเนี่ย ก็ประมาณนี้แลยครับท่านผู้ชมครับผมนี่นี่ก็เข้าตัวป้องกันลำโพงอีกตัวหนึ่งนะนี่จากเพื่อป้องกันลำโพงเราไม่ให้มันไหมครับผมคลิปนี้ก็มันจะยาวนานครับสิบกว่านาทีแล้วนะครับขอขอบคุณนะครับอย่าลืมน,บบนะครับกดกดตัปสไครป์นะครับกดติดตามกดตัปสไครป์ให้ช่องสายสาร ช่องสายฐานสาวชาแนลบ้างนะครับผมอย่าลืมกดให้น้องนะครับผมขอบคุณครับผมขอขอบคุณนะครับผมสำหรับผบู้ชมที่รับชมในช่องสายฐานสาวชาแน